อยู่บ้านไหม ไปเกต
สวัสดีครับผมต่อสระแก้วนะครับ
สามคือ
สามอีหลี
เกตคือใส่ก็คือว่า
สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ
ไส้กรอกถั่วคือใส่อะ
อันนี้มาเบิ่งผู้สาวเต้นเด้อสาวขอนแก่นเต้นครับนี่
ไส้กรอกถั่ว
โอ้โห หนุนดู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 เอาเด้อพี่น้องเอ้ย
บอกว่าสุดอันสามสื่อว่ะ สามสื่อ สุดอยู่เพื่อน
ว้าย พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้
บอมันนี่เพิ่นไปเรียนทาไม้มาเดี๋ยวนี้ มันไปเรียนท่าใหม่มาท่าเตะตะกร้อ ไม่ ไปเรียนท่าใหม่มาท่าเตะตะกร้อไปเรียนมาตอนเย็นนี้เอง
ดูเอาเด้อครับนี่
เก็บก่อนจ้ะแม่แม่เก็บก่อนจ้ะ
หมดยัง เกี่ยวไป
อ๋อไม่ออก
เออเด้งแอลดี
ฮึบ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  วู้
มันดื้อประตู
จบเลิศ
สถานะ
เบียร์ยิ่งดี เบียร์แก้วนึงยิ่งดี
แม่
มาอะไรจ๊ะ ล้างไขมัน กินมาอะไรจ๊ะ แม่สั่งไข่
พอพอพอลูก
ขอเสียงหน่อยนึง ขอเสียงหน่อยนึง เจ๊
ได้
ขอเสียงหน่อย
ไรส่งมา
โอ้ยอยู่มาแม่วันที่
ดีอยู่บ่ คุณลุกเลย ผู้ใดส่งเราอะ
บัวจอละตัวเองเย่ ไตเมาแล้วพี่ไต
บอสปวดหัวเลยใช่ไหมผมรู้ว่าบอสปวดหัว
ใส่น้ำปลา
ฮึบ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 
อันนี้ก็แพ้ไป
เอา
เออเจ๊เอาในก็แพ้ไป
เอา เข้าไปเข้าไปใกล้ๆโอ้เอาเอานี่นี่อากับหลานอากับหลานนี่เอาเอาเอาอากับหลานนะนี่เอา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 ฮึบฮึบฮึบ
ไม่เมาไม่ได้กิน
เอา แม่จะซื้อกับว่าได้
บวกเมาไม่ได้เป็นหลังคาบ้าน
โชคเข้าไปโชคใกล้ๆโชคเข้าไปใกล้ๆมันไกลกันเออมันห่างกันพอดเฮ้ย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 เตะปากโชคเลย
เดี๋ยว จะไปกระโดด ตามผม
บ่แม่นกูบอกกูมาถ้าเต้นผู้ใดถ้าเต้นนุ่นไหม ไปเต้นหนาลำโพงอยู่บ้านบอยอยู่ขอนแก่นมันเต้นแบบ ถ้าแบบบ้านนอกบ้านนอกไหมแบบ มันแบบ บ้านนอกแห้งนุ่นอ่ะมันเมาเหรอมันไปยืนหนาลำโพงจะเต้นในสี่แม่
โชคเข้าไปใกล้ๆโชค มันไกลกันมันมองไม่เห็นเออ
โนมาโนเห็นละเออมันเต้นแบบเหมือนผู้ชายบ้านๆอ่ะ
น้องไม้ลูกกินไปลูกเลิศ
อดอยากปากแห้ง กินอย่างเดียวอดอยากปากแห้ง
นี่บ่
ใช่
กินแต่เรา
กินตั้งแต่
เฮ้ยน่าไหม
เอาถั่วเทโลด
อ่อนแอก็แพ้ไปสองคน
อ่อนแออ่อนแอก็แพ้ไป
อีเลียม
ไปแม่สุกแล้วแม่ ไปสู่แล้วแม่ หนูกินแล้วเดี๋ยวหนูบ่เต้น
น้องไอน้องไอน้องไอ
เราแล้วหนูสินิ่ง
น้องไอ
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 เอาเบิ้งน้ำ
น้องไอไปทางนู้นหน่อยเร็ว
น้องไอ
ไปทางนู้นเร็ว
เร็วเร็ว
มาเร็ว
ไม่มันจะได้เอาลงพร้อมกัน
ไม่เป็นแล้ว
แกเอาดีแท้ๆ
โอ้
โอ้
แค่
ยเนาะ
ย อันนี้แค่สปายนะคะยังรูดขนาดนี้
ยังรูดขนาดนี้
มาเพลงที่นี่บักหน่อยๆ
นี่ครับโอ้ยดูเอาเด้อนี่เด้อ
อ๋อพี่เมิร์ดกระโดดแล้วนี่
ดูเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
มึงจะบอกมันดังมาจากเซฟบอกเนี่ย
ที่มันไปแข่งฮิปฮอปไง
ประกวดเล็กน้อย
บอมัน บ่ได้เป็นคนเล็กน้อย
มันเศร้าดังแล้ว
มันดังจากไอซูเปอร์เทน มามันมาเป็นไอดอลของไอปูจานลองไหม
สองสาวสองสาว ฮึบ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 
แล้วมันไปซูเปอร์ใหม่ ซูเปอร์ใหม่แล้วปูจานมา
ฮึบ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 
เซอร์ไพรส์มันและมันเลยดัง
อะไรเล่ อะไรเล่ทำเป็นเพลงเนี้ย
ไอ้นี่เด็กเฮียนี่ผมรู้
อะไรเลย
อะไรเต้นเป็นใช่
เอาเอาเอาเร็วเร็ว
ไม่เขามีท่านี้ด้วยนะไม่อะไรเลยเขาทำ
อะไรเล่พ่อ ใช่ TikTok ชีนะพ่อนะมีแต่แบบผู้ชายผู้ชายเนาะ อะไรเล่อะ
ใส่เราหรือยัง
ไม่เป็นเพลง
ครับสองสาวนี่โสดเด้อครับนี่สองสาวนี่โสด
โสดค่ะ
โสดค่ะโสด
โสด
มาจีบเอาเด้อ
โสดค่ะ
ผมก็โสดครับ ผมก็โสดครับ
โสดดิโสดดิเนี่ย
คดีบ้านจบ
โสดโสด
ก็ดีว่าจบนะ
คดีบ้านจบอย่าปาก
เออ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 
เอาพี่น้องครับแค่นี้ก่อนนะครับ <laughs> คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ
โอ้ยอยากนอนแล้วเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต่อสระแก้วด้วยนะครับ
เบิ้งจะลูกผู้สาวเก่า
สวัสดีครับ
ผมนะครับไอ
เดี๋ยวก็โดน